โอเค
หนึ่งรางวัลนะคะ
ก็คือ ก็คือมันจะเปียก
ร้านชัยสิทธิ์สามเสนค่ะอยู่ในนี้ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะคะ
ใช่เคาน์เตอร์ไม่ต้องเยอะ ที่แบบเป็นของขวัญเลย เย้ได้แล้วเที่ยวมา
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจับรางวัลที่สองเลยนะคะ จะเป็น
ทีนี้อยู่ฝั่งเดียว
เป็นเครื่องขันเกลียว เก้าศูนย์สองแปด จำนวนห้ารางวัลนะคะ
โอเค
เดี๋ยวให้เจ๊จับแล้วก็ให้ลูกค้าที่อยู่ในห้องนี้
โอเค
ช่วยร่วมแล้วกันเนาะ
เฉลิมเฉลิมเกียรติ
ร้านเฉลิมเกียรติจอมทองค่ะ อยู่ในนี้ไหมคะ
ไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้ว
ค่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าช่วยจับหน่อยมีห้ารางวัลค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยเป็นพยานเป็นพยานเชิญเลย ส่ง
ร้านทวัฒน์ค่ะ เชิญต่อได้เลยค่ะ
อะไร
ลูกค้ามาช่วยร่วมร่วมจับหน่อยค่ะ
ไปไปช่วยกันรับไปช่วยกันรับเดี๋ยวบ๊อบไปช่วยกันรับก็ได้ มีหลายคนอ่ะ
ได้มีคนตอบเลยนะ
ร้านนิพาค่ะ ประวิตรซอยห้าสิบเอ็ด
โอเค
ค่ะรบกวนช่วยช่วยร่วมจับหน่อย
ช่วย ช่วยดิ
ถ้าข้างในไม่ช่วยจะออกไปหาลูกค้าข้างนอกแล้วนะ
ต้องให้ข้างในก่อน
ร้านอินเตอร์บ่อวินค่ะ
บอล
อีกสองรางวัลช่วยกันจับหน่อยค่ะ อีกหนึ่งรางวัลค่ะ ช่วยกันจับหน่อย
อ่ะไปไปช่วยกันแล้ว
ร้านต้นโพก๊อปปี้ค่ะ
โอ้โหเยอะนะพี่พี
เป็นร้อยร้อย
จะได้ของเอาเปล่า
รางวัลก่อน
รางวัล รางวัลเล็กๆเลี้ยงเลยแล้วมันถึง
เอ รางวัล
ข้างในไม่ช่วยหนูเลยหนูจะไปออกไปหาข้างนอกแล้ว
โอ้โหมาเป็นสักขีพยานเฮียเฮียเชิญเลยครับเชิญเป็นพยานหน่อยเป็นพยานจับจริงจับจริง
พยานกันหลายๆคนหน่อยครับ
จับจริงจับจริงเชิญเชิญ
เก็บไว้พี่จดรายชื่อให้
แล้วคูปองอะไรไม่ได้ได้
อันนี้รางวัลที่หนึ่งเลข จดใส่กระดาษ เอ สี่
ไม่ได้เลยผมตามให้เลย
เอามาเฮียจำได้
จับรางวัลไหนอะรางวัลไหนก่อนอะ
อันนี้เป็นรางวัลที่สามนะคะ
ไม่จับรางวัลที่ใหญ่ก่อนไม่เดียวจับรางวัลที่หนึ่งอาเจ๊ห่วงจับรางวัล
จับจับรางวัลใหญ่ไปแล้วค่ะจับไปแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่งจับไปแล้ว
จับไปแล้วค่ะ
ผมไม่จับไปแล้ว
ใช่ค่ะ
พอได้ได้
อันนี้เป็นรางวัลที่สามนะคะจำนวนยี่สิบรางวัลนะคะ
อ่า ล้วงเลยนะ
ล้วงเลยค่ะ
ล้วงใบเดียวไง
ค่ะใบเดียวแล้วก็ส่งต่อให้ก็ได้ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าไปนะ ชื่ออะไรนะมองไม่เห็น
ร้านสัญญาราชบูรณะค่ะอยู่ในนี้ไหมคะอยู่ในนี้มา
สัญญารับบูรณะได้ อ่า
เฮียจับ
มอบป้ายหน่อย
เฮียจับยี่สิบเลยก็ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้ลูกค้าจับนะใช่ไหมจะได้ไกลๆ
อ่าร้านสัญญาอยู่ในนี้เชิญค่ะมาส่งมอบป้ายหน่อย
อ่าแล้วสัญญามาจับต่อก็ได้ครับ อ่าส่งมาป้ายหน่อยแล้วก็
เนี่ยค่ะถ่ายรูปกับลูกค้าหน่อยค่ะ
อ่าถ่ายรูป
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะลูกค้าอยู่ลูกค้าจับต่อเลย
อ่าไปนี้ นี่ให้เราเก็บมาก็ได้ จับต่อเลยอ่ะเอาไอ้ไอ้นั่นนี่ก็ได้ ไอ้นี่
ร้านสีฟ้าสเตชันนารีค่ะ
สีฟ้ากับใครรับแทนดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากส่ง
ไม่เป็นไรฝาก
เดี๋ยวฝาก
ไปครับ
ส่งอ่าสีฟ้า
ส่งได้ค่ะพี่
อ่า
สีฟ้าสเตชันนารีนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูว่า นี่ใช้ชื่อร้านอะไรครับ อาศัยไม่แน่เดี๋ยวได้เห็น
อันนี้ว่าที่ร้อยตำรวจตรีราชวัฒน์นะคะอยู่สีฟ้ากลับไปแล้วนะคะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วอ่า อ่าจดไว้อีกอ่าแล้วที่ราชวัฒน์
มาช่วยกันจับ
จับจับอีกค่ะยังอยู่หนูก็ยังให้จับอยู่อย่างนี้
ฟ้าใสไปจับก็ได้ครับ
มาช่วยกัน
เชิญเลยครับเชิญเลยลุกขึ้นมาจับเลยต่อคิวเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
เจปินศรีราชาค่ะ
เดี๋ยวพี่จีราชากลับแล้วกลับแล้ว
สีประจำแน่เลย
เชิญเลยครับ
จับต่อเลยค่ะ
หนูจับเลย
ช่วยหนูที
จับเลยคนละใบจับเลย
เนี่ยต่อ
จับจับจับรางวัลหน่อยนะ
ตอบเลยครับ
ไป
ร้านเฟิร์สระยองนะคะ
อยู่แล้ว
จับรางวัล
ได้เลย
ได้
จับ
เดี๋ยวนะคะ ร้านโชคชัยชลบุรีค่ะ
ไหนตัวหนึ่ง
จับคนคนอาจจะจับได้ของตัวเองก็ได้นะคนคนดู
จะลองไปจับบ้างอ่ะจะลองไปจับ
เครื่องบินไปกลับแค่ตอนหนึ่ง
ร้านทิพย์อาภาโรงเรียนลิทยาค่ะ น่าจะกลับไปแล้วอ่ะ ช่วยมาจับให้หนูหน่อยให้ใครให้กี่รางวัล
ไป
มาเร็ว
ยี่สิบรางวัลนะครับ
อาจจะได้ของตัวเองก็ได้นะ ร้านสุเพนรามสามสิบเก้าค่ะ มีมีคนมาจับให้หนูต่อไหม มาเร็วตัวเล็กมาจับเลย
เร็ว
อ่ะครับ ร้านเบลูก้ารามสองนะคะ มีมีอีกไหมคะ ออกมาจับหน่อย ขาดอีกกี่รางวัลเอ่ย
ไปเลย
ขาดอีกสิบรางวัลครับ มาเลยอ่ะ อีกสิบรางวัล
ไม่เป็นไรเขาไม่ไป
ร้าน ที แอนด์ ที ลาดพร้าวค่ะ อ่าจับอีกไหมคะ อ่า อ่าอ่าจับอีก
จับสามเลย
ไหน ร้านอ่านเล่นเล่นอ่อนนุชสี่สิบสี่ค่ะ จับอีกไหมคะ เอาจับอีกไหม ไม่จับแล้วเนาะ มีใครจับอีกไหมคะ จับอีกไหมคะ เฮียมาจับให้หน่อยค่ะลูกค้าไม่จับ
อ่ะจับห้ารางวัลเลย
ขาดอีกห้าใบ จับห้าใบเลยนะคะ
อ่ะหกใบครับอีกหกใบ
เนี่ย เนี่ยให้ค่ะ
ไปแล้ว เออ
หกใบสุดท้าย ร้านทวีลาภนนทบุรี ไม่มีนะคะ อยู่ในนี้
เครื่องเข้าเล่มแต่เดี๋ยวภาพเครื่องก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูในในเว็บไซต์เอานะคะ
เครื่องไปแล้ว
ร้านพลอยนภัสอยู่จรัญสนิทวงศ์นะคะ ร้านสาธนีชลบุรี ร้าน พี เอส Copy บุรีรัมย์อยู่ในนี้ไหมคะแบบๆร้านพิงไอเดียเพชรบุรีค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ร้านสหรัฐวิศวกรรมศาสตร์รามคำแหงค่ะ ครบแล้วนะคะ ทั้ง ยี่สิบ รางวัลเป็นรางวัลที่สามครบแล้วเรียบร้อยนะคะ
สองเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ